ครับผมพี่น้องมื้อนี้พามาล่องแพน้ำพานอุดรเลย ไปเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวลงหม่องนี้เฮาลงหม่องนี้ท่านี่ไป ขนของขนของโอ้หนักเติบไปดินี่ โอ้เอากูแล้ว ปวดแอวเลยนะเนี่ย ระวังเด้อ ไปไปไป บรรยากาศบอกบรรยากาศ เป็นไงนี่เป็นบรรยากาศอยู่แพนี่บรรยากาศอยู่แพเด้อ นี่บรรยากาศอยู่แพสุดสู้ซีบกับมี เต็มเบิด นี่ครับผู้เขาเริ่มออกกันแล้ว เจ้าเต็มออกกันแล้วเด้อ
ผ้ามาเช็ดนี่ก่อนกัน
อ้าว
เอาดูถุงยังขยะ
นี่โอ้ยืนตรงๆยืนตรงๆ
ไม่ได้กวาดเขาว่ามีไปกวาดในห้อง ไม่กวาดไม่กวาดไม่กวาดกวาด
โอเค โอ้ปลาไหลด้วยนะ เออบ่เป็นมาเฮาลืมเลย แต่ห้ามสิบเบ็ด
เขาเขียนป้ายอยู่บ่
เนาะจากแล้วปลาขึ้นตรงไงวะเมื่อกี้ บรรยากาศบนแพเฮาครับ กับเขาครับวันนี้เตรียมแนวอยู่แนวกินมากครับ นี่ครับ ไปไกลเลยยายไปไกลเลย ไปรูด
มันจะสั้นแล้วมันจะตื้นแล้วมันไกลตรงไหนเอา เห็นแล้วมัน
หันไล่ได้ละบัด
ได้เดี๋ยวก็ เอาเด็กๆถ่ายรูปดู เอามาโอเค
ข้าเนี่ยบอกให้ถ่ายรูป
เนี่ยบรรยากาศครับ
เดี๋ยวกีตาร์นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
บรรยากาศเฮา บรรยากาศอากาศอยู่แพ อากาศอยู่แพ ล่องแพน้ำพาน
นั่ง
เอาวิดีโอไว้เฮาพี่น้อง เฮ็ดคลิปไว้ตัวไปเบิ่ง
เขาให้ลงหรือยัง
น้ำมันเรือแพเรายังไม่นิ่งไง
พี่ฟ้าเขาให้ แพนิ่งเล่นได้
ใส่แล้ว
แพไม่ได้แล้วอีกอย่าง
ถั่วต้ม
เอามันก็ไปได้เยอะ ตาเลย
ถ่ายรูปด้วย
แล้วมันนั่งนี่ก็ดีดอกเขาอยากกินเพื่อนที่เลย
ขยับมานี้ ใส่ดีๆ
เดี๋ยว
ดูกล้องดิ
เบื้องกล้องดีๆมาทำมือนำกัน
ทำมือยกโป้
เข่าแถวดีๆบ่สวยงามเลยมึงเข่าแถวมันสวยงามไหม หันหน้ามาตรงๆ
ใครน่ารักที่สุด
พี่ฟิล์ม
ว้าวอ้วน
เดี๋ยวว่าพี่ฟิล์มนะ
1 2 3แซะ1 2 3แซะ
เก้าเยอะนี้จากเลี่ยมึงกูยากหัวใจ
มันจะไป
ไหวเลยมึงไหวเลยบอกกูใส่เสียตัวน้อยเท่ ไหวคือเนี่ยพี่ฝ่ายบอลใส่เสียตัว เสื้อมันตัวน้อยเกิน
เจ็บ เสือมันตัวน้อยเราเก้า
กูใส่ตัวใหญ่ๆไหม
เขาก็ว่ามัน
หมูไปถ่ายอยู่นู่น
แล้วกินอะไรบ่ดิ อันนี้นี่วะนี่แนว
เชือกชีพลูกเป็นไงบ้างได้ไหม
ได้
มีขางหนึ่งเลย ลูกเอาวะลูก
อ๋อสุกบ่ละปลาตัวใหญ่ คือสุกบ่
แม่เอาขยะแม่แม่
เอาอย่างแม่
หมวกเสียเลยนะเบื่อหมวกเสีย
ไก่เข้าต้องไปดีเด้อ ไปมา ได้ยังเอาอะไร ได้ยัง เอายัง
โอ้ถ่ายรูปงามดีว่ากล้อง รูป
มาถ่าย
เออมันได้ว่ะ เออพอดีพอดีไปเป็นวงกลม
จับกัน
ลงมาเลย
ตัวใครตัวมัน
ลงมาเลย
จับกันจับกัน
เอาจะลง
มานี่ ถ่ายรูปเลย
ด้วยเหรอ
เฮ้ยบักขี่กระตือก
ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยลงเลยเขียวขาโดดเลย
โดดโดดโดด
โดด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 
นะ
ไม่เปล่าได้เลย
เนี่ยเปล่ามาก
เอาทันได้ป่ะ
โดดด้วย
โดดเลยโดดเลย พี่ลอยลอยพี่ลอย
ไปจับกันเป็นวงกลมดูเขาไทยเขาไทยเลย
จับกัน
มาหันหน้ามาเร็ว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 
ไปเก้า
เฮ้ยเฮ็ดเป็นวงกลมแหมเอาตีนใส่กันแหมที่เขาเฮ็ดได้โทษทัดแหม
ไปเพื่อ
ปล่อยมือปล่อยมือ
ไปไม่ข้ามไปไม่ข้าม
ข่อยไม่นำบ่ เต้นบ่ บ่ลาปุ่น
เอาจับแม่จับแขนไปแก้วการพาน้องไป
ปักเก่าอยู่สั่งควบคุณไว้
เราก็ตีใส่กันเร็ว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 
ตีนยันขึ้น
เอามาขยับมาขยับมา ตียันไว้ตียันไว้ เอาตีมันไว้ตียันไปกลางตียันไปกลาง ตียันไปกลางนั่นแหละใกล้ๆได้แล้ว
ไม่ต้องคนผิดได้นะ
ผมอยากไปแล้วน้ำสีพงไว้สิออกวะ
ไม่มีคำต่อรองนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่เล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับเข้าใจตามนี้ นะครับ ถ้าใครไม่ใส่เรือขึ้นฝั่งสถานเดียวนะครับ นักท่องเที่ยวก็รอจะมาเล่นน้ำเยอะเหมือนกัน ให้พวกท่านทำตามกฎกติกาด้วยนะครับจะเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระยะ3 เมตรนะลูกเล่นน้ำระยะ3 เมตรดูเรือเวลาเขาวิ่งมาเขาจะมองไม่
เอานี่ไปกระโดดลงน้ำเร็ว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  พ่อถ่ายให้เร็ว
เขาใส่เลยนะ
แย่งกันแล้ว
ไปก่อน
มึงกัดไปไหนมันกัดแขวมึงแขวมันเป็นเลือดเลยนะ
เดี๋ยวได้อีกนะ
เร็ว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 
เอาวันนี้ออก
เอาลูกเอา เร็ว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  โอ้ยขัดสมาธิเลย
โอ้ยเดี๋ยวโดนนั้นจังเลยว่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมาเล่นด้วยกันนะครับ เลย บางคนก็อยู่ข้างหลังใช่ครับ ลอยลอยลืมกด subscribe ให้เราด้วย แชร์กดไลค์ด้วย
จมเลยเนาะลึงดินไปแล้วเนาะ เวลากลับบ้านแล้ว ขอฟังได้ละตาเอ้ย ไป แต่เราพาเขาฟังนี่ตัวนี้ จักสมอไม่ได้อันเลยเนี่ย โอ้เขาขึ้นหลายสมอเถอะ โอ้เรา เดินไป
蓝牙模式，蓝牙正在连接，请稍后。蓝牙连接成功。
ออนสมอ สมอเรือเขา อยู่อิงติ่งเลย แง่จอกแง่ไรขนาด ไปบาทในเฮา เดินทางโกทูกุมภาวะปี กลับบ้านกลับซ่องครับ กลับบ้านเฮากลับบ้าน
蓝牙模式，蓝牙正在连接，请稍后。
ไป
蓝牙连接成功。
ทีแรกแพ้เยอะมาก
ไปก่อนโอ้โล่งหมดเลยเห็นไหมนั่นเบิ่งแพ้อยู่หลายเต็มออกจากนาเกือบหมดแล้วไว้ที่ต้น เขาไปก่อนเขาไปอยู่ไกลเขาไปลงยกของไกล ไปพ่อหน่อย
ตอนนั้นเรามาแพ้เยอะมาก
ไปเลย คือบอกฟังผุนเขาแล้วบอกฟังผุนเขาเขายกของมาทาง
พวกเรามาทางไหนอ่ะ
มาทางนี้
อันนี้ให้มาทางไหน
มาทางนี้ล่ะ
So long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.